น้ำตาบ่แม่นคำตอบเพลงรักปลอบใจคนอกหักของก้านตองทุ่งเงินและศาล สานศิลป์เมื่อสองศิลปินลูกทุ่งอีสานเสียงดีอย่างลูกทุ่งสาวเสียงทอง ก้านตองทุ่งเงินที่กระแสเต้น cover เพลง จื่อบ่อในช่อง TikTok ยังคงฮิตฮอตบวกกับยอดการเข้าชม เอ็ม วี กว่า ยี่สิบห้า ล้านวิวโคจรมาพบกับศิลปินหนุ่มเสียงอบอุ่น ศาล สานศิลป์เจ้าของเพลงมาแรงคำลาแฟนเก่าที่ยอดการเข้าชม เอ็ม วี ทะยานสู่ ยี่สิบสาม ล้านวิวต้องมาร่วมงานเพลงด้วยกันครั้งแรกในบ้านแกรมมี่โกลด์กับผลงานเพลงใหม่ล่าสุด น้ำตาบ่อแม่นคำตอบเพลงรักความหมายดีๆปลอบใจคนอกหักให้ move on เพลงเพราะที่น่าจะโดนใจใครหลายๆคนได้ไม่ยากและหลังจากปล่อยเพลงนี้ไปได้ไม่นานยอดการเข้าชม เอ็ม วี พุ่งกว่า ห้าแสน วิวและติดชาร์ตวิทยุลูกทุ่งในอันดับต้นๆไปแล้วอีกด้วย สำหรับเพลงน้ำตาบ่อแม่นคำตอบพูดถึงคนคนหนึ่งที่ผิดหวังในความรักแต่ยังมีอีกคนหนึ่งที่พร้อมจะปลอบใจให้เข้มแข็งก้าวข้ามความเสียใจแล้วหันกลับมารักตัวเองเป็นการถ่ายทอดเนื้อหาที่รับส่งอารมณ์กันอย่างลงตัวในทุกท่อนร้องของก้านตองทุ่งเงินและศาล สานศิลป์เรียกว่าเคมีเข้ากันสุดๆแต่งคำร้องทำนองโดยปรีชาปัดภัยและเรียบเรียงดนตรีโดยยศดนัยผู้ทองส่วนมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ผิดหวังในความรักแล้วก็จมปลักอยู่กับความเสียใจแต่ก็ได้กำลังใจจากผู้ชายคนหนึ่งมาคอยดูแลและช่วยทำให้ลืมความหลังจนกลายเป็นคนใหม่ที่ไม่มีน้ำตาภายใต้การดูแลและควบคุมการผลิตงานโดยคุณเนนสุภชัยนิลวรรณก้านตองทุ่งเงินกล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ล้นหลามมากๆค่ะกับเพลงจื่อบ่อเพลงนี้เป็นการยอมรับจากน้องๆอีกวัยหนึ่งที่เขาเลือกที่จะเข้ามาฟังกันมาเต้นตามกันเยอะมากดีใจและปลื้มใจมากๆค่ะ ที่เพลงนี้ทำให้มีคนรู้จักเรามากขึ้นและวันนี้ก้านตองมีเพลงใหม่มาฝากแฟนๆเพิ่มอีกหนึ่งผลงานเพลงนั่นก็คือเพลงน้ำตาบ่อแม่นคำตอบเป็นการร่วมงานกับพี่สารครั้งแรกค่ะฝากเข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะศาล สานศิลป์กล่าวว่าจากหนุ่มไทยบ้านมาสู่ถนนอโศกตอนนี้มีเพลงที่ปล่อยออกมาแล้วสองเพลงคือกระดึกก็เหงากระเช้าก็โสดและเพลงคำลาแฟนเก่าศาลต้องขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับศาล สานศิลป์ในบ้านหลังใหม่แกรมมี่โกลด์ชื่นใจมากๆครับ และตอนนี้ศาลมีเพลงใหม่น้ำตาบ่อแม่นคำตอบที่ร้องคู่กับน้องสาวคนสวยอย่างน้องก้านตองภายใต้คอนเซปต์จักรวาลโรงงานชีวิตของพี่เนนสุภชัยนิลวรรณกับเพลงซึ้งๆปลอบใจคนอกหักสามารถเข้าไปชม เอ็ม วี ได้แล้ววันนี้ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official ครับ ศูนย์รวมคอร์ดเพลงจากศาล สานศิลป์รวมรวบมาไว้ในที่นี่เพื่อผู้ที่สนใจเล่นคอร์ดเพลงหรือคอร์ดกีตาร์สามารถเล่นเพลงของศาล สานศิลป์ได้อย่างสะดวกในรูปแบบคอร์ดง่ายง่ายสามารถเปลี่ยนคีย์เพลงได้ลดเพิ่มคีย์ตามความถนัดและตามเสียงร้องขอให้ทุกท่านสนุกกับการเล่นกีตาร์ตีคอร์ดจากศาล สานศิลป์ ด็อกคอร์ด ดอท คอม มีประเภทเพลงให้เลือกแบบครบครันเพียงเข้ามาที่ ด็อกคอร์ด ดอท คอม ของเราก็จะได้พบกับตัวเลือกคอร์ดเพลงจำนวนมากที่เราคัดสรรมาไว้ให้กับทุกคนโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเพลงสตริงไทย เพลงอีสาน เพลงลูกทุ่ง เพลงสากล เพลงจากละคร ภาพยนตร์ เพลงเพื่อชีวิต เพลงใต้ เพลงกำเมือง เหนือ เพลงลูกกรุง เพลงแนวสกา เรเก้ รวมถึงเพลงจากการ์ตูนที่คุณชื่นชอบ ครบครันในเรื่องของดนตรีเล่นได้สนุกทุกวันไม่เบื่อกับการฝึกเล่น ฝึกร้องมองหาเพลงสไตล์ไหนสามารถค้นหาได้ในแบบที่ต้องการ ส่วนใครที่ต้องการเล่นกีตาร์กับคอร์ดเพลงแบบง่ายๆใช้คีย์พื้นฐาน เราก็มีการแยกประเภทไว้ให้ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มเข้าสู่การเล่นดนตรี ไม่ต้องกังวลใจกับแนวเพลงเหล่านี้เลย มีคอร์ดหลักที่ใช้เช่น C G หรือถ้าจะนำเอาคาโป้มาคาดไว้ทำการ drop สายเพื่อให้เข้ากับเสียงของผู้ร้องก็เพิ่มความไพเราะและความเพลิดเพลินในการเล่นไปอีกแบบ